ยอดเลยโหทุกคนครับดูนั่นสีมันเดือดใหญ่เลยนะมันเดือดเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนน้ำชาเขียวที่เดือดเลยนะฮะแต่อันนี้มันเป็นน้ำว้าว เฮ้ยนะ แซ่บดีนะครับ
ที่แตก
สวัสดีชมท่านนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการ 1-1 ให้ชนะ 100% นั่นเองนะครับซึ่งอาจจะไม่ 100% อย่างที่คิดก็ได้นะครับอาจจะเป็นว่า 90% นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยใช้กับการ 1-1 กันโดยที่มีกติกาไม่ได้นะครับเอาง่ายๆคือเราจะใช้ความเหลี่ยมนั่นเองนะครับผมในการเอาชนะนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าคะแนนความประพฤติอะไรพวกนี้อยู่นะครับผมซึ่งมันอยู่นี่ไง ตอนนี้ผมมีอยู่ 490 นะครับเนื่องจากว่ากูกดออกเกมนั่นเองนะครับ โอเค นะครับซึ่งคะแนนความประพฤตินี้ถามว่ามันมีผลอะไรนะครับซึ่งมันก็มีผลต่อการได้รับคีย์เพิ่มนั่นเองนะครับซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ห้ามให้เราเข้าเกมด้วยถ้าคะแนนประพฤติเราต่ำนะครับแล้วก็เข้าเกมได้ปกตินะครับแค่มันจะได้รับคีย์น้อยลงแค่นั้นเองนะครับก็ ไม่ได้มีผลอะไรต่อผู้เล่นที่เล่นมานานอย่างเราอยู่แล้ว โอเคนะครับพอเข้าเกมมาแล้วนะครับให้เรารอตอนที่มันเริ่มเกมนะครับ หรือไม่ก็ดูสมาชิกนะครับโคแรงโอ้โหนักล่ามังกรสีแดง โอเคคืออย่างนี้คือเรากดออกได้เลยนะครับผมคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับการ 1v1 นะครับสำหรับการเลือกเกมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปแล้วเจอคนที่โหดมากๆเนี่ยคุณ 1-1 ยังไงคุณก็ไม่ชนะนะครับผม นะฮะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าเกมใหม่ดูนะครับว่าจะเจอคนตึงไหมครับถ้าเจอคนตึงก็ออกเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเจอ ทีมที่มีนักล่ามังกรแค่คนเดียวหรือไม่ก็ มีแบบ ประปรายอ่ะเข้าใจไหมประปรายแบบแยกไปสีละคนละคนอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้ไม่ลำบากกว่าเรานะเพราะว่าคนที่นักล่ามังกรอ่ะส่วนมากก็ต้องเล่นมานานอยู่แล้วโอเค ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไม่ต้องขี้เกียจเปลี่ยนเยอะนะครับไม่ใช่อะไร โอเคไหนดูดิ นี่แหละแรงประมาณพอดีพอดีนะครับ แต่เมื่อกี้สีเขียวน่าจะตึงหรือเปล่าวะสีเขียวสีเขียวมีคนตึงเยอะนะครับ ซึ่งก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว สำหรับใครที่อยากลองทำก็ไปเปลี่ยนเกมมันเอาเองนะครับง่ายนั่นเองนะครับ โอ้ย โอเคเข้ามาแล้วตอนนี้ มา ตอนนี้ต้องคำนวณด้วยนะครับว่าสีไหนตึงสีไหนไม่ตึงบ้างนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะครับผม โอเค นี่ครับ ป๊อปป๊อปป๊อป มาเมื่อกี้สีเหลืองน่าจะไปเกลียนเตียงเรานะครับผมโอ้โห ร้องเลย เวลาสู้ลงหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาสู้เป็นกลุ่มเนี่ยเราควรจะ target คนใดคนหนึ่งนะเราอย่าไป target หลายคนพร้อมกันนะครับ เราต้องเอาคนใดคนหนึ่งให้ตายก่อนนะครับผม มา ระวังร้องนะ วิ่งไล่ตีพี่เนี่ย ร้องนะบอกเลย โอ้ย โอเค เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาสอนวิธีสู้กับคนต่อขึ้นที่สูงแล้วกันนะครับ นะตอนนี้เอาก่อน โอเค อุ๊ย โอ้ย อ้าวกูล่วงแล้วตอนนี้ โอเค บล็อกเลยเฮีย <laughs> ไปแล้วจู้ แน่จริงก็ตามมา แน่จริงก็ตามมา ไป อ้าวตอนนี้แล้ว อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋อสีแดงหรือสีแดงไปตกไปตกไป ตกไปน้องตกไป ไปไหนวะน่ะ โอเค ขึ้นไปแล้วนะครับตรงนี้โอ้ยไม่มี paraglider ทำไงดีวะโอ้ย let's go มาสู้กัน โอ้ยโอ้ยกลัวกลัวกลัวโอ้ย นึกว่าคนนี้จะมีความมั่นใจในฝีมือตัวเองนะครับผม ฝีมือกระโดดเลยเพื่อน เราเป็นคนคิดค้นเองแหละนะไม่อยากจะโม้โอ้โห เคยนะครับคนนี้คือเราชนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ้าวล่วงไป เวลาเอ้ยไม่ใช่ดิ วาบกลับเบอร์ อ๋อด้านบนสีแดง เคยสีเขียวอยู่ตรงนี้ครับเขามีระเบิดเพชรนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย เราซื้อ อะไรพวกนี้ก่อนโอ้ย พยายามวิ่งหนีนะครับสำหรับคนที่มีระเบิดเพชรเราอย่าไปสู้กับเขาตรงๆนะให้เขาลากเขาไปที่แคบๆที่แบบว่าสู้แบบวัดรูนได้ ไปไหนแล้ววะ อ้าวเอาหายเลยอ่ะ ก็คือเราต้อง target แค่คนใดคนเดียวนะครับผมอย่าไป target หลายคนนะ เนี่ยครับ พยายามเล็งแค่คนใดคนเดียว โอ้ตายตายตาย เฮือ ลงก่อน วิ่งก่อนตรงนี้วิ่งจูกฟาร์มก่อน โอเค น่าจะสู้ลำบากนะครับเพราะว่าสีเขาตึงอยู่ โอเคตอนนี้ได้ละไป let's go เอามันครับ เอาสองตัวเลยนะ เอาสีแดงก่อนตอนเนี้ย อุ้ย พยายามหลบซิกแซกซ้ายขวานะครับคนที่มี skill กระโดดไม่ได้ตึงนะครับบอกเลย โอเคหนีไปได้ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟาร์มตรงกลางก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปยึดตรงกลางนะครับตอนนี้ ยึดตรงกลางเป็นของเราเอาไว้นะจะได้เปรียบนะครับ เวลาใครที่ยึดกลางนี่แนะนำให้กินยาไว้ตลอดนะยาวิ่งเร็วกระโดดสูงอะไรพวกนี้ให้กินไว้ตลอดเวลานะครับมันจะได้เปรียบยึดตรงกลางนะไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่าเราฟาร์มได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ หลายเทคนิคเหลือเกินวันนี้ ไข่วะนะอ้าวตกลงไปแล้ว อ๋อ นี่ก็ร้องเลยดิ
Bye, have a great time.
โอ้น้องชายนะ โอเค โอเคหนีไปแล้วนะครับตอนนี้ ถอยหลังตีถอยหลังตีถอยหลังตี โอเคเดี๋ยวตัวนี้มันเป็นตัวกากนะครับมันใช้เบียดเกี่ยวแล้วนะต้องระวังตอนนี้ โอเค ของเยอะอุ้ย พี่แกแม่งเอาระเบิดเพชรมาใส่กูด้วยว่ะเชี่ย อ้าวอ้าว <laughs> ทำไมโดนระเบิดเพชรวะโอเคนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับสำหรับการ สู้1-1ให้ชนะนะครับผมก็คือเราต้องพยายามแยกเขาออกจากเพื่อนแล้วก็หาเหลี่ยมในการเอาชนะนะครับจะใช้ระเบิดเพชรหรืออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง นะครับผม โอเค ก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นความรู้น่าจะรู้อยู่แล้วแต่เอาจริงคือ ตรงๆคือกูคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ โอเคมาแล้วตรงนี้ เตรียมตัวเลยได้เวลา PVP หน้า ไม่รอดแล้วตอนนี้ นี่ไงเอามานี่ของเอาไปไหน เรียบร้อย ไหนดูดิตึงแค่ไหนกันเที่ยวสีเหลืองเนี่ยโอ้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 ยไอ้สัตว์ เปิดเลยเฮีย ร้องแล้วโดนเปิด ล็อกเป้าก่อนเอาตัวไหนตัวหนึ่งให้มันตายก่อนตอนนี้ไอ้เหลืองเนี่ยโอ้ยตกเฮ้ย โอ้ย ชะโง่เอ้ยแพ้กูแล้วตัวนี้ อย่าปาบอลไฟขึ้นมานะไปกูตุยจริงนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดตริดติดติด เอา ค้างเฉยว่าแต่ฟักโอเคตกไป เรียบร้อย โอ้ย ไปไหน ต่อไม่ได้ครับตรงนี้มันต่อไม่ได้ เอาแหล แหลกแหลกแล้ว นี่ เรียบร้อย มา ไปไหนน้องหนีไปไหนไม่รอดหรอก พี่ตึงแล้วตอนเนี้ย โดนกูแน่ โอ้โห กันหนายังวะ ไปไหนครับอ้าวแหลกแหลกแหลกอ้าวเฮียเกมกากเนาะ โอ้โห นี่มานี่ ไปไหนไอ้น้อง หนีพี่ไม่พ้นหรอก เฮ้ย ไอ้เฮียบั๊กนี้ยังไม่หายอีกแล้วกูเห็นตั้งแต่ปีก่อนแล้วไอ้บั๊กวงแหวนเนี่ย อ้าวหนีอย่างนี้โดนพี่เล่นแล้วตอนนี้ ไม่รอดแล้ว สีฟ้าถอยไปไอ้เหี้ยฟ้า กูจะทุบเองเตียงอ่ะถอยไปมึงไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ไปนี่ไปไปไป ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ้าวแหลกแหลกแหลก ต้องใจเย็นก่อน เดี๋ยวเราใจเย็น อ้าวอ้าวโดนกูแล้ว เอาเลยสีแดงทุบเตียงมัน ทุบเตียงมาเลยแดงเตียงมาเลย อย่างนั้นแหละดีมาก เตียงมาเลยน้อง เตียงมาเลยอ้าวหนีเลยเฮียมา ตีหนึ่งครั้งพอเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันใช่ไหมเพื่อนเข้าใจแล้วล่ะ โอเคตัวนี้ก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะ เรียบร้อย ไหนดูที่ตัวนี้เป็นยังไงวะ เรียบร้อย เฮ้ยไปหน่อยงี้ไอ้น้อง เอารู้เหลี่ยมกูด้วยอะไปไหนแล้ววะ โอเค ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ นี่สีอะไรวะเนี่ยสีแดงอ่ะอ้าวโดนกูแล้ว โดนกูแล้วตอนนี้ เอาเฮ้ย แหลกเลยกูเนี่ยแหลกนะครับไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยนาฬิกาอะไรเตรียมพื้นเนี่ยหมดเลย โอเค กูขู่เข้าด้านหน้าเนี่ยแหละไอ้เหี้ยง่ายๆดิ อ้าวร้องแล้วไอ้เหี้ยตีกูไม่เข้า อุ่นเริ่มอุ่นแล้วเกือบร้อนแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงนี่ลบเกมทิ้งแล้วตอนเนี้ย ขโมยเพชรกูเอามานี่เอาเพชรกูมา ร่วงไปเฮีย มาแล้วตรงกลางตรงกลางไม่มีคนครับยากจังวะ มีวิธีปิด auto jump ไหมวะเนี่ยแม่ง auto jump แม่งโคตรน่ารำคาญเลยจริง เอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเนี่ยโดดไปโดดมาอยู่เนี่ยด้านล่างเนี่ย อ้าวโดนกูแล้วตอนนี้รอให้เขาต่อขึ้นมาอย่างสบายใจ อะ แล้ว เก่งมือเก่งมือ อ้าวไม่รอดแล้วตอนนี้ โอเค